สัตว์ประหลาดที่ข้าสร้างมาแต่ละตัว ไม่เคยอยู่กับข้าได้เลย มีแต่พวกทรยศอย่างเช่นกัมโบ จิงเกิลและตัวอื่นอีกมากมาย แต่เหลือเพียงแค่ตัวเดียว ที่ยังไม่เคย ฆ่าฉัน กริด เอาล่ะ ฉันว่าฉันจะไปยกทัพ โจมตี ฐานที่สอง ของ อาณาจักร กัมโบ น่าจะดีซะจริงๆ เป็นทัพไปประมาณ900กว่าคน
นั่นคืออะไรไม่นั่นน่ะ เจ้าแกดิ้งไนท์ ไอ้นั่นน่ะเหรอ ไอ้นั่นเขาเรียกว่า ระบบสุริยะเวลาผู้เล่นมันตาย ผู้เล่นก็จะมาที่นี่ เพื่อให้ฉันสามารถช่วยผู้เล่นได้
ที่เนี่ยเหรอ โคตรเจ๋งเลย
รู้สึกว่าเหมือนตอนที่นาย โดน เรดไลท์ อยู่ในฐานเรดไลท์ นายจะเสียงเข้มกว่านี้นะ
ใช่ ตอนนี้ฉันก็หลุดออกมา จาก เรดไลท์แล้ว
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เออใช่เนี่ยฉันก็ถามแก
อ๋อ ส่วนไอ้เรื่องภาพที่ฉันแปะอยู่บนเพดาน ภาพนายแล้วก็ภาพเจ้ากัมโบ ก็ค่อยคุยกันแล้วกัน แต่ตอนนี้นายสงสัยไอ้เจ้าม้านี่ใช่ไหม ไอ้เจ้าม้านี่ฉันว่าฉันจะเพิ่มเข้าไปในเกมอะ
ไม่อยากดูเลย ว่าหน้าตามันจะขาวซีดขนาดไหน <sighs> มันมีงานอะไรให้ทำ ทำไมสงครามมันเงียบแปลกๆแฮะ คุณกัมโบและคิงกัมโบครับ ตอนนี้เราพวก เรดไลท์ยกทัพมาตีเมืองสองครับ มีทหารทั้งหมด900คนครับ ไม่รู้ว่าพวกเราจะสามารถต่อกรมันได้เปล่า ผมยังไม่รู้เลยครับ ว่ามันจะสามารถจัดการมันได้หมดเปล่า ปาร์ตี้กัมโบพูดต่อนะ ก็ คือว่าพวกเรามีกำลังประมาณ5,000กว่าคน มันมีแค่900แต่5,000กว่าคนเนี่ยกำลังเดินทัพมา ตอนนี้มีทัพที่อยู่กับเราประมาณ4คนน่ะ ไปดูข่าวซิว่ามีข่าวอะไรมาบ้าง โอเคได้ ไงคุณกัมโบ ได้เวลาสำหรับเจ้าแล้วสินะ พระเจ้า พังคลิง คิงกัมโบนั่นแหละ ข้ามีชื่อเยอะหน่อย เจ้าอาจจะสับสน แต่ฉันขอเรียกว่าคุณคิงกัมโบกันนะ โอเค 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 และฉันจะไปนำทัพเอง ส่วนเธอเฝ้าที่ฐานทัพของพวกเรา ฐานทัพหลัก ที่เมืองกัมโบซิตี้ ได้ ไม่มีปัญหา แต่รออีกสักพักหนึ่งนะ งั้นเราฉันจะไปทำสงครามกันนายด้วย แต่อาจจะอีกพักใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้ยังต้องดูแลกิงเกิล ไอ้พวกลูกๆของประชาชนอยู่ โอเค ไม่มีปัญหา จัดไป
พี่ดากัมโบ ว่าแต่ ควีนกัมโบ หรือว่ากัมโบ มังคิง มังกะเลียปะวะ แล้วก็จะเขาจะไปไหนเหรอ
อ๋อ พอดีเขาจะไปบุกเมืองที่สอง เพราะว่าจะกำลังจะถูกเจ้า เรดไลท์ยึด กองทัพของเรดไลท์มีตั้ง900กว่าคน แต่เราน่าจะชนะมันแหละ เรามีตั้ง5,000เนี่ย ลองคิดดูสิไอ้หนู
ก็จริงนะ ถูกต้องเลยพี่ น่าสนใจมาก
แต่คุณก็ไม่ได้ไปนะ
วันนี้ขายของอะไรไม่ได้เลย นี่เพื่อน นี่เพื่อน ตอนนี้ เหล่ากัมโบจะยกทัพไปเมืองที่สองแล้วอ่ะ เพื่อน เพื่อน เพื่อน
ยกทัพไปเมืองที่สองทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าเรดไลท์อ่ะมันมาโจมตี พระเจ้าคิงกัมโบ หรือว่าพระมหากษัตริย์ของกัมโบตอนนี้ ก็กำลังยกทัพไปตีเมือง มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ทวีปเอเชีย เอเชียซะด้วย ใช่ เอเชียฉันคาดว่าน่าจะแถวแถวประเทศไทยสักจังหวัดหนึ่งอ่ะ หอรังโล่งโจ้งเลย สงสัยเขาจะยกทัพไปทั้งรังนะเนี่ย ว่าแต่ คุณกัมโบหายไปไหน
ลืมไปแล้วแฮะว่าเขาหายไปไหน พี่จะคิดว่าจะไปทำสงครามจริงเหรอ เราไม่อยากจะรู้ว่าพี่จะไปทำสงครามกับอีเรดไลท์นั่น พี่จะแน่จริงเหรอ พี่ซิก
ไม่เป็นไร การทำสงครามมาหลายทศวรรษของข้าแล้ว ข้านี่แหละเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ในลำดับแม่ทัพ ที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นอีกมากมาย ถึงแม้ฉันจะพ่ายแพ้ให้กับเรดไลท์หน่อยนิดหนึ่ง แต่มัน เอ๊ะ เสียงอะไร แต่เจ้าก็ไม่อยากสินะ สวย คนอย่างเจ้า ผู้ทรยศฐานทัพพวกเราตลอดไป เองคือผู้ทรยศ